อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือเจ้าฟ้านะครับ เราจะไปนั่งเรือ
ไปถ้ำ
แวะไปขำเขาขนาบน้ำกันนะครับ
นิดนึง เรือใหญ่เรือพี่ก็ใหญ่
อ่า เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับ
ไม่รู้แต่พี่ก็ทำให้ ขึ้นเลยเหรอคะ อ๋อ
เอาพี่งั้นหลบก่อนหลบ
นะหลบหลบดีด้วยนะ พี่เขาเลี้ยง ใหม่เลี้ยง
ได้ครับ
ได้ค่ะได้ ลูกไปก่อนลูกไปก่อน
อ่ะพี่งั้นค่อยๆเกาะนะลูก
อ่ะลูกปีน
อ่ะเกาะค่อยๆไต่ไปแล้วก็ปีน โอเค เก่งมาก ครับ
<laughs>
<laughs> โอเค ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเขาขนาบน้ำกันนะครับ
ทำไมถึงเรียกเขาขนาบน้ำ
กระบี่
อ๋อที่เข้าในอุโมงค์ก็คือขับเรือเนี้ยเหรอเข้าไปเลยอะเหรออ๋อ
อืม เย
ก็ไปจะไปถ่าย้รูปที่หน้าหมู่บ้านเกาะกลาง
หน้าหมู่บ้านเกาะกลาง
ก็ คือคือเกาะกลางแม่น้ำอะเหรอคะ
เกาะกลางมันจะเป็นหมู่บ้านอยู่ครับตรงนู้น
ไม่ปลือไม่ปลืออยากไปภูเขา
อ่าเรือออกแล้วนะครับ ไป เย
นะ นะนะ
้
ไปเขาขนาบน้ำกัน ฮัลโหล โอ้รับรับแต่วันนี้พี่ไม่อยู่พี่อยู่กระบี่พี่กลับพรุ่งนี้อะค่ะฝากไว้ก่อนเย็นก็ได้ค่ะบ่ายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรากำลังขับเรือไปต่อ
เราไม่ได้ลง ไม่แน่ใจ วิดีโอจะรอไปลง ติ๊กต็อก จำได้ อ๋อ ก็แค่ขนาบน้ำน้ำอยู่ตรงกลางสองเขา
เขาอยู่ตรงกลาง เขาขนาบน้ำ
แล้วเหรอ ค่ะ
ร่องน้ำตรงนี้เป็นร่องน้ำ โอ้ บรรยากาศสวย
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
มีจอดให้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปนั่งหัวเรือได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ได้ครับผม
อ่ะคุณไปเย็น
มีอะไร
ถ่ายเห็น
เขาเพิ่งมาถ่ายหนังไป จุรัส
อ่าบอกมือเย้
หาวทำไมคะ ห้ามหาวนะคะเด็กน้อย
เขาขนาบน้ำกระบี่
อันเนี้ยเมื่อกี้ขับรถมานะคะ ป๊าบอกอันเนี้ยสวยภูเขาแปดสี ใส่แว่นได้นะลูก เนี่ยถ้ำ
อ่า
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าลง ของแม่ลงไม่ได้ สวยเนอะอันนั้นอะไรอ่ะ
นี่ขึ้นมาจากเรือกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำกันด้านใน
ค่าบริการถูกมากสามร้อย เป็นไง อ๋อ หายใจสดชื่นนะ รู้สึกหายใจโล่งไหม
เดินนิดเดียวห้าสิบเมตร เราจะเข้าไปดูถ้ำกันนะครับ
ดูแล้ว
เขาขนาบน้ำ
เข้าไปดูกระดูก เหรอ
อืม
เบาๆมันหัวกะโหลกเหรอ บ้านรถเนี่ย
นี่นะ
ฮะ
หนูมองไกลๆไป
กินพื้นเลย อู้ไงไอ้หน้าผู้ชายหน้ายาวๆฝรั่งอ่ะ
เออหน้าวู
หนังฝรั่งอ่ะหน้าวูๆที่ปากเป็นไง
ใช่มันอ้าปาก แล้วตามัน
อ่า ถึงแล้วนะครับ
อืม เขาขนาบน้ำกระบี
ไหนคุณก็บ่อกตรงนี้เหรอที่ให้เดินขึ้นไปแล้วสวยอ่ะเลยตรงไหน เมื่อกี้
นี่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 เดินไปตามทางนี่หน่อยเดียว
นี่มันได
เขาขนาบน้ำ
เขาขนาบน้ำมาถึงแล้ว
เย้เขาขนาบน้ำกระบี
เขาข่นาบน้ำครับ อ่ะเดินสวัสดี สวัสดี สแกนดี
ก็แก่
สแกนแล้วก็จะมีความรู้โอ้มีน้ำหยด ฝนตก
ไป ขึ้นมาข้างบนแล้ว โอ้ทำทางเดินดี
มีที่อะไรอ่ะ
ข้างข่าว
คุณก็บอกมีรู
ไม่มีละ
เหนื่อย
ไอ้กระดูกนี่
น่าต้องเห็นคนเนาะ มีคน
แต่หนูไม่เห็นกระดูก
นี่
อ๋อ ป้า ของจริงปะ
เป็นยักษ์ไง
ยักษ์
เอ้าแล้วทำไมมันเป็นตัวยักษ์ได้ไง
พาพี่งามมาดูยักษ์
เอ้าทำไมมันตัวมันใหญ่อะ
ยักษ์
ฮะ
เห็นป่ะ
เขาชื่อว่ายักษ์เหรอ
โครงกระดูกยักษ์เขาโดนงูพันเห็นป่ะกระดูกงูนี่ไง
งูพันตาย
ก็คือเหรอ
นี่ไง
พาพี่งะมาดูโครงกระดูกมนุษย์ยักษ์ ที่เขาขนาบน้ำนะครับ
จังหวัดกระบี่มีรูด้วยถ้ำ มาดูยักษ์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 กระดูกที่โครงยักษ์โดนงูกัดตายนะคะ
อืม นี่เหรอ
คุณไม่ได้เหรอ อะ
โครงกระดูกมนุษย์ยักษ์นะครับนี่อยู่ล่างเรา
ป้าพูดใหม่สิว่าทำอะไรนะ
โกโบริ
เฮ้ยโกโบริเหรอ
เอมนุษย์ยักษ์นะครับโครงกระดูกมนุษย์ยักษ์ ศิลปะ โครงกระดูกมนุษย์ยักษ์
ป้าป้า
จริง
เขานะ
ไปเดินลงไปดิ
โอโคตุก็ดียอมูดาโก
เอ้าแล้วเขาตายไหนอะ
ดาสี
ที่นี่เหรอ
เขาไปตายที่เมืองกาญไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำไมมาที่นี่อีกอะ สมัยสงครามไงลูก
คุณต้องหมาไปเมืองกาญด้วยนะ
เหรอแล้วเขาไม่เจอเราเลยนะ
อืม เหมือนเดิม
จริง เจอที่ไหนไม่ฟ้า
ไม่ได้เจอ
ตาย
มุมจำลองที่พักพิงของทหารญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับ
ไหนคะโกโบริ
นี่ไง
นี่ไง
ไหน
ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาก็เรียกโกโบริทั้งหมด
อ้าว
ถ้ำญี่ปุ่นสมัยก่อน
ไหนอ่ะ
นี่ไงคนญี่ปุ่น
ไม่กด
กลับไป กระบี่นี้ไม่รู้
เดี๋ยวเอ้าไม่ใช่ไม่ไอ้ป้ายนั่นเหรอที่มันจะมีรูปคนป้ายคนเหรอ ฮะ
เนี่ยครับ ขอดูแผนที่ อันนี้คืออะไรคะ
ค่ายทหารญี่ปุ่นจำลองสมัยก่อน
อืม あのはい、おはようございます。โอโย โอ้ นี่เขาดูแผนที่อยู่ ไปดูมนุษย์ถ้ำกันเขาขึ้นไดนี่ใช่ไหม โอ้ไม่รู้เลยต้องให้ฟ้าส่องไฟ
แขก
มือบอน
คุยคำหยาบเขียนคำ
พวกนักท่องเที่ยวมือบอน
คุยเองเหรอลูก
เขียนคำหยาบได้ว่าคุย
อืมไป
ภาษาอังกฤษมั้งลูกไม่ใช่ภาษาไทยเลย
มีภาษาไทย